ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่สปปลาวครับ เมืองปากซองครับ นี่ครับ ผมจะพามาชมบรรยากาศ ร้านลาวาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับ นี่ครับ
ไปทางไหนล่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับ
อ๋อ
ที่เราเห็นด้านหน้าก็เป็นตู้แช่เครื่องดื่มเย็นๆไว้ให้เราดื่มครับใครอยากสั่งอะไรมีหมดนะครับ
บรรยากาศครับ
เครื่องดื่มประจำสปปลาวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับวิวข้างหน้าเราก็เป็นวิวภูเขาครับ
วิวดีครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นครอบครัวที่มาแบบ
สบายดี
กินข้าวโอ้กินยังกันเนาะนี่คือเป็นตาแสบเลย
ส้มตำ
พี่น้อง
ตำส้ม
นี่จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นสาวๆน่ารักน่ารักครับ
ครับผม
ที่สปปลาวครับ นี่ครับบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นวิวที่อยู่คาเฟ่ของ
อือ
ลาวาครับนี่
วิว
บรรยากาศครับ
ตอนที่ผมไปอากาศดีนะครับ ประมาณยี่สิบสี่
วิวภูเขาครับ
สามองศาได้ครับ ก็แดดด้วยนะครับ แต่ว่า บวกกับอากาศที่มันเย็น
วิวดีครับวิวดีครับ
ก็รับได้ครับ
บรรยากาศครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น โต๊ะเก้าอี้นั่งครับ ใครจะแบบมาเป็นแบบครอบครัวกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ก็มานั่ง กินบรรยากาศ ริมระเบียงหน้าผาได้ครับนี่ครับบรรยากาศภูเขาครับ
อืม
สวยงามครับ อากาศดีครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองปากเซครับ ประมาณ สามสิบ กว่าโลได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ปักหมุดปักปักหมุด ไว้เลยครับ หรือในแมปก็พิมพ์คำว่าลาวาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับ นี่ก็จะเป็น บ่อ ปลา ครับท่านผู้ชมครับ
สบายดี
วิวก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งที่สปปลาวครับ บรรยากาศดีครับ แล้วก็มีที่พงที่พักนี่ครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นที่พักด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นที่พักที่แบบห้องแบบ วี ไอ พี หน่อยครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน สั่งเมนูเครื่องดื่มครับ ก็จะมีใครอยากทานกาแฟหรืออยากทานชาอะไรก็ว่ากันไปครับ นี่มีฝรั่งนักท่องเที่ยวมายืนซื้อกาแฟครับท่านผู้ชม
Yeah, yeah.
ส่วนผมนี่ขาดไม่ได้เลยครับ เขาบอกว่าทีเด็ด เขาทำเองของร้านก็คือเบยครับ ผมก็จะ สักแก้วสองแก้วครับ ไปชิมดูมาถึงทั้งทีแล้วเขาบอกว่า เบียร์ที่นี่อร่อยครับ นี่ครับ แก้วแรกผมใส่อะไรเบียร์ดำครับ ท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลย เบียร์ดำนี่ นุ่มชุ่มคอบาดนิดๆหน่อยๆครับ ที่เด็ดเลยครับ ผมบอกแนะนำครับมาครับ มาลองดูครับที่ลาวาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับ เดี๋ยวแก้วต่อไปก็ผมจะลองแบบชิมแบบ ตัวอีกรสชาติหนึ่งครับ ตัว original ของเขาครับ นี่ครับ ก็ถือไปด้วยกินบรรยากาศไปด้วยครับ อากาศดีนะครับ ผมใส่เสื้อ ขนเป็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปจิบตรงริมระเบียงระเบียงแบบเอาแบบภาพบรรยากาศแบบมาดๆนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้น้องเขาแบบถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ บรรยากาศฟินๆครับ กับเบียร์เย็นๆก็ไว้มาได้ครับที่ลาวาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสบายดี